สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 minutes a day to beat you yesterday รายการที่ทำให้ทุกคนเริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ EP ที่ 60 Market Cap ย่อมาจากอะไร เวลาที่เราเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นสยามชาร์ตนะฮะ เราก็จะเห็นตัวย่อของคำว่า Market Cap ในที่นี้ก็จะใช้คำว่า M Cap M ข้างหน้าก็คือ Market ครับ ส่วน Cap ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ได้ย่อมาจากหมวกแก๊ปนะครับ ที่เราเคยท่องในเด็กว่า CAP Cap แปลว่าหมวกแก๊ป อันนั้นไม่ใช่นะฮะ ส่วน cap อันนี้ย่อมาจากอะไรก็คือมาจากคำว่า capital นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเต็มของคำว่า capital คือ capitalization นี้เรามาดูกันดีกว่าว่าความหมายเชิงลึกของคำว่า capitalization เนี่ยมันมาจากคำว่าอะไร เริ่มต้นมาจากคำนามของคำว่า capital ครับ ซึ่งแปลว่าเมืองหลวง อย่างเช่น capital of Thailand นะฮะ ก็คือหมายความว่าเมืองหลวงประเทศไทยครับ เช่น Bangkok หรือกรุงเทพมหานครนั่นเอง อีกความหมายหนึ่งของคำว่าเมืองหลวงใช่ไหมฮะ ก็คือมักจะเป็นเมืองที่สำคัญใช่ไหมครับ เขาจึงเอาคำว่า capital ไปใช้ในเรื่องของเงินต้นฮะ เพราะเวลาที่เรามีการสู้รบกันเนี่ย เราก็มักจะเอาเมืองหลวงวางไว้ตรงกลางประเทศใช่ไหมฮะ มีทรัพยากรแน่นหนาใช่ไหมฮะ มีทหารเยอะหน่อยนะครับ ก็คือเราเองก็ต้องพยายามรักษาเงินต้น เหมือนกับที่เราพยายามจะรักษาเมืองหลวงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนใดๆ ก็ต้องให้นิยามของคำว่า capital เนี่ยมันดำรงอยู่ด้วยนะครับ ก็คือเน้นเรื่องการรักษาเงินต้น capital อีกอันหนึ่งที่เรานิยมใช้ก็มีคำว่า capital gain นะครับ ก็คือการได้ผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นจากเงินต้นนั่นเอง หรืออีกความหมายหนึ่งก็จะใช้คำว่าทุนทรัพย์นั่นเอง และหลาย ๆ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์หรือทั่วไปที่เราเคยเห็นก็มักจะมีชื่อคำว่า capital เนี่ยอยู่ในชื่อบริษัทด้วย ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในบริษัทเซ็ต50เช่น MTC ซึ่งมีชื่อไทยว่าเมืองไทย Capital อันตัว C ที่เราเห็นนั่นคือคำว่า capital นั่นเอง ในกรณีที่เป็น verb ล่ะครับ capital ยังจะแปลว่าใช้เป็นทุนได้ด้วยนะครับพอเรามีเงินแล้วก็ใช้เงินนั้นเป็นทุน แล้วเอาเงินนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วแน่นอนครับในแง่ของการเอามาเขียนตัวหนังสือตัวเล็กตัวใหญ่ เราก็มักจะใช้คำว่า capitalize letter นะครับหรือ capital letter เนี่ยแปลว่าการเขียนให้ตัวโต หรือพูดง่ายๆคือตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเอง ซึ่งก็มาจากรากศัพท์คือคำว่าเมืองหลวง เพราะเมืองหลวงเป็นเมืองที่ใหญ่ การเขียนให้ตัวใหญ่คือการให้เห็นความสำคัญนั่นเองถูกไหมครับ แล้วพอมาเป็นคำว่า market cap cap ในตัวนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่า capitalization ซึ่งแปลว่าการใช้ทุน การใช้ประโยชน์ หรือการเขียนให้ตัวโตนั่นเอง แต่ในทางด้านการลงทุนแล้วเราก็จะเอาความหมายของการคำว่าใช้ทุนแล้วก็การใช้เป็นประโยชน์นั้น ไปเป็นความหมายที่เราจะไปใช้กันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจึงรู้แล้วนะครับว่า market cap cap ตัวนี้มาจากคำว่า capitalization พูดง่ายๆคือการเอาเงินทุนที่เรามีนั้นไปใช้เป็นประโยชน์นั่นเองครับ แต่ในตลาดหลักทรัพย์ในเวลาการแปลเป็นภาษาไทยนะฮะเขาจะแปลคำว่า market cap ว่ามูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ เพราะไอ้คำว่าตามราคาตลาดนี่ก็คือภาษาอังกฤษก็คือ market ใช่ไหมฮะ ส่วนคำว่า capitalization แปลว่ามูลค่าหลักทรัพย์นั่นเอง ก็คือมูลค่าของหุ้น หรือมูลค่าของบริษัทที่เราไปถือหุ้นนั้นๆนั่นเองครับ วิธีการหา Market Cap ก็ง่ายมากใช่ไหมฮะ เข้าไปใน Fact Sheet พิมพ์ชื่อหุ้นลงไป Market Cap ก็จะอยู่ด้านบนนั่นนะฮะ เวลาเขาเขียนก็จะเขียน Market Cap ต่อไปนี้เราจะได้รู้ใช่ไหมครับ เวลาไปเจอ Market Cap ที่ไหน ความหมายมันก็คือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ซึ่งตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ 71 บาท มูลค่าของบริษัทนี้ก็มีมูลค่าอยู่ประมาณนี้นะครับ1ล้านล้านนั้นต่อไปนี้เวลาเราไปเจอข่าวเขาก็จะมักนิยมเขียนคำว่า mid cap small cap เราจะได้รู้สักทีนะฮะว่าอ๋อคำว่า cap ตัวนี้แปลว่า capitalization หรือพูดง่ายๆคือแปลว่ามูลค่าของบริษัท หรือแปลอีกรอบหนึ่งก็แปลว่าขนาดของบริษัทนั่นเอง งั้นถ้า small cap ก็คือบริษัทขนาดเล็ก mid cap ก็คือขนาดบริษัทขนาดกลาง top 10 market cap ก็คือขนาดบริษัทที่มีความใหญ่สูงสุด 10 อันดับแรกนะครับกองทุนหุ้น mid small cap โชว์ผลตอบแทนหรูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้อ๋อ cap ตัวนี้เนาะก็คือขนาดของบริษัทที่เล็ก แล้วก็ขนาดของบริษัทที่ใหญ่ 10 อันดับหุ้น Big Cap อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็คือแปลว่าอ๋อนี่ก็คือ Top 10 นะครับของหุ้น Big Cap ในปี 65 ซึ่งแน่นอนฮะในเมื่อ Market Cap มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเราไปดู Market Cap ช่วงปี 62 ดูหน่อยไหมฮะปี 62 เนี่ยหุ้นปตทนะฮะมีมูลค่าบริษัทที่มากที่สุดของไทยนะฮะอยู่ที่ 1.2 ล้านล้าน AOT อันดับ 2 ก็ 1 ล้านล้านเหมือนกัน พอปี 64 ปตทก็ยังอยู่อันดับ 1 คือ 1 ล้านล้าน ในขณะที่ AOT ราคาตกลงมาก็อยู่ที่ประมาณ 8 แสนล้าน แต่พอมันเป็นปีปัจจุบันใช่ไหมครับ AOT ก็แซงปตทแล้วจะเห็นได้ว่า Market Cap มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขึ้นอยู่กับราคาของหุ้นนั้นๆณเวลานั้นๆจริงไหมฮะเพราะเรารู้ที่มาของ Market Cap เมื่อตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วใช่ไหมครับว่า Market Cap นั้นเกิดขึ้นจากเอาราคาคูณจำนวนหุ้น ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อขนาดบริษัทก็จะมีอยู่ 2 ปัจจัยนั่นคือราคาต่อ 1 หุ้นกับจำนวนหุ้นทั้งหมดของบริษัทนั้นๆ ซึ่งเป็นจำนวนหุ้นสามัญที่ถูก list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง จำนวนหุ้นเปลี่ยนแปลงได้ไหมคำตอบคือเปลี่ยนได้ครับแต่นานๆเปลี่ยนทีฮะ แต่ในขณะที่ตลาดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง ราคาเนี่ยอยู่ทุกวันทุกวินาที เพราะฉะนั้นเมื่อราคาเปลี่ยนไปนะฮะจึงทำให้มูลค่าบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอกองทุนที่เขาเขียนว่า MFC Mid Small Cap อ๋อเราจะได้รู้แล้วอ๋อโอเคกองทุนนี้เนาะเขาเอาเงินลงทุนของเรา ไปซื้อหุ้นที่มีขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยเขาก็จะยกตัวอย่าง 5 อันดับแรกของหุ้นที่เขาซื้อมาเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าไอ้คำว่าขนาดกลางสมัยก่อนขนาดเล็กสมัยก่อนปัจจุบันนี้ใหญ่ขึ้นนะฮะ เพราะว่าไอ้ J-Mart นะฮะก็มาอยู่ในเซ็ต50เรียบร้อยแล้วเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาเราไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กแล้ววันหนึ่งมันใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะเอามาอยู่ในเซ็ต50อย่างนี้เป็นต้นครับ ซึ่งในตลาด หลักทรัพย์ทั่วโลกนะครับเขาก็นิยมใช้คำว่า market cap นะครับบ่งบอกถึงขนาดของบริษัทหรือขนาดของสินทรัพย์นั่นเองในที่นี้สินทรัพย์ที่เยอะที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ที่มีมูลค่าเยอะสุดในโลกก็คือจะเป็นทองนี่เป็นต้นนะฮะ งั้นต่อไปนี้ทุกคนก็คงจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าคำว่า cap นั้นย่อมาจากคำว่า capitalization ซึ่งแปลว่ามูลค่าของหลักทรัพย์หรือมูลค่าของสินทรัพย์หรือมูลค่าของตลาดนั่นเอง วันนี้เราจบไปด้วย when we strive to become better than we are, everything around us becomes better too หมายความว่าเวลาที่เรากระเสือกกระสนหรือดิ้นรนนะครับพยายามที่จะ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยเป็น ทุกๆสิ่งที่ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานั้น ก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้าง wealth สวัสดีครับ